ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับ Vios 1.5J นะ ล้อ 17 ชุดแต่งรอบคัน ตูดเป็ดหลังนะครับ โหลดจัดทรงนิดหน่อย มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะ แล้วก็แต่งเป็น Turbo Look นะ ก็คือ ทำตัวเหมือนรถเทอร์โบนะครับ แต่ว่าตัวเองยังไม่มีเทอร์โบนะ ก็มีแค่ interlock ติดอยู่นะฮะ ไม่ใช่รถไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะ ทรงสวยอยู่นะ แล้วก็ รถมีมาให้ครบคันนะครับ 1.5J เบาะภายในเป็นเบาะผ้านะฮะ สีดำนะครับ แล้วก็ที่ขัดตาสำหรับผมก็คือไฟฟ้าทั้งคันแล้วนะ ที่ขัดตาคือไอ้ก้านปรับกระจกเนี่ย น่าจะไม่ต้องใส่มานะฮะแต่เขาใส่มาแล้วก็ดีครับ มันก็ปรับสะดวกนะฮะ ดู 1.5J แท่นเครื่องปกตินะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะพ่นฝาสีม่วงแค่นั้นนะครับ เทอร์โบไม่มีนะ นี่ เห็นแค่ไดสตาร์ทนะฮะ ไดชาร์จยังใหม่นะฮะ รถวิ่งมาน้อยนะครับ วิ่งไม่ได้เยอะ ชุดกรองอากาศอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะ โช้คเดิมนะฮะ จัดทรงมานิดหน่อย ไฟหน้านี่ติดเป็นสติ๊กเกอร์สีฟ้ามานะครับ ก็จะ กลางคืนก็ใครไม่ชอบก็ไปลอกได้ครับ แต่ถ้าไม่ลอกมันก็ สว่างอยู่นะ อ่ะ เรามาดูรถวิ่งไปไงมั่ง สตาร์ทสิ ชึ่งเดียวติดนะฮะ มีเสียงท่อนิดนึงนะ Vios เปลี่ยนปลายท่อก็จะเป็นเสียงลักษณะประมาณนี้นะฮะ เกียร์เป็นไง รอบปกตินะ แอร์เป็นแบบปรับมือนะครับ จะปรับน้ำยามือ ทุกอย่างไม่มีอะไรโชว์นะฮะ ระบบความร้อน warm ปกตินะ แอร์เย็นอยู่นะฮะ รถวิ่งมา 45,000 โลนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้า ปกตินะผมลองวิ่งดูซิว่ามันมีเสียงอะไรกุกกักกุกกึกไหม ไม่มีนะครับ Vios ส่วนใหญ่เวลารถผ่านไประยะหนึ่งจะชอบมีเสียงเพลานะฮะเพลา เสียงหัวเพลาดัง เกียร์ยังโอเคนะ เป็นเกียร์ torque นะครับ อันนี้จะไม่ใช่ CVT ผมคายผมขาดก่อนรำคาญ Vios J หลายคันที่เข้ามาผ่านมาครับ ผมชอบอย่างหนึ่งคือแผงประตูกับคอนโซลเขาเย็บหนังมานะ หัวเพลาดังนิดนึงเดี๋ยวต้องจัดการเปลี่ยนนะฮะ ไม่รู้หัวเพลาหรือลูกหมากแต่ผมว่าน่าจะเป็นลูกหมากมากกว่านะครับ เพราะล้อ 17 ลูกหมาก Vios นี่จะไปไวกว่าปกติอยู่แล้วนะฮะ พวงมาลัยหนักดีนะ ผมชอบนะครับ Vios ที่พวงมาลัยหนัก เป็นอันที่ส่งของการเปลี่ยนล้อนะ เปลี่ยนล้อ 17 พวงมาลัยก็จะหนักขึ้นนิดนึงนะฮะ ก็จะขับเกาะถนนขึ้น เวลาใช้ความเร็วสูงเนี่ยพวงมาลัยมันก็จะหน่วงๆให้นะ ABS ทำงานไหม ไม่มี ES นะฮะ ไม่มี ES นะ โอ้รถขับดีครับขับดี แล้วก็ผมรู้สึกถึงความเกาะถนนนะกับล้อ17นะฮะ ถ้าใครหาอยู่นะ Vios คันนี้ปี14เอ้ยปี14หรือ15นี่แหละ แต่วิ่งมาแค่40,000กว่าโลนะฮะ รถกลิ่นยังหอมนะ กลิ่นแอร์อะไรออกมาเนี่ยเป็นกลิ่นแบบ ไม่ใช่กลิ่นเหม็นอับไม่ใช่อะไรเลยนะฮะ เสียงท่อก็ไม่ได้ดังหนวกหูนะฮะทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครบนะครับ เอาออกแค่ ปลายแล้วก็เปลี่ยนปลายแต่งเข้าไปนะครับปลายงุ้ม ใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็ มี USB AUX FM CD นะฮะ ถ้าใครต้องการจะไปเปลี่ยนจออันนี้ก็ง่ายๆเลยนะมันมีชุด คิดของจอ Android ขายใน Lazada นะครับ ราคาประมาณไม่เกิน 4,000 นะมีปลั๊กตรงรุ่นอะไรเรียบร้อย ต่อเข้ากับลำโพงเดิม พรม ขนเมื่อจะใช้ภาษาผมก็ไม่ได้ พรมปูสกอตไบรท์นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมเรียกว่าอะไรก็ คอมเมนต์มาถามได้นะผมก็อยากจะบอกเหมือนกัน มันฮาดีฮะ Vios เป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่เวลาเราซื้อมาเนี่ย ต้องมีงบประมาณกับมันสักหน่อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นใส่โช้ค จะตัดปรับเกลียวหรือว่าใส่ล้อที่มีหน้ายางกว้างขึ้นนะ แนะนำนะครับเพราะถ้าเป็นล้อเดิม มันจะค่อนข้าง กินลมนิดนึงนะฮะรถมันก็จะส่ายไปส่ายมาหน่อยด้วยความเร็วสูงนะ แต่ถ้าได้ล้อหน้ากว้าง7 นิ้วครึ่งขึ้นไปนะฮะยางสัก195หรือ205มันจะ กระชับขึ้นเยอะนะฮะแล้วก็ไม่ร่อนนะอันนี้ แนะนำส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมขับ รถเดิมๆที่เป็นรถ standard ล้อเดิมเนี่ย ที่ขับแล้วรู้สึกว่ามั่นใจเนี่ยมีแค่ MG กับ Suzuki นะ Toyota Honda ที่เป็นเดิมๆเนี่ยอารมณ์ร่อนยังมีอยู่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Honda Civic City Vios Jazz แดง แม้แต่ Jazz GK เองก็ตามนะครับ ที่เป็นล้อ15หรือล้อ16เนี่ย มันร่อนไปหน่อยต้องได้หน้ายาง195หรือ195หรือ205ขึ้นไปนะถึงจะขับดี นี่ผมก็ดูครับว่ารถไม่มีเสียงอะไรนะครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงลูกหมากนะแต่ก็ไม่น่าใช่นะ เพราะเมื่อกี้รถมันจอดไอ้นี่อยู่แต่รถล้อ17ลูกหมากมันจะไปไวอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนก็ตัว100กว่าบาทนะครับเปลี่ยนก็ตัวไม่เกิน500นะค่าลงค่าแรงไม่เกิน800บาทแล้วก็ อัดก็ตัวละ200บาทนะ ส่วนตัวผมใช้อัดเอานะถ้ามันไม่ได้เสียจนไอ้นี่ผมจะใช้อัดเอา ยังไงก็ฝากไว้นะครับ